รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชุมชนชื่นใจวันนี้เราจะพามาชื่นใจกันที่ชุมชนคลองแม่ข่าค่ะ คลองสวยน้ำใสไหลดีชุมชนมีสุข คลองสวยๆที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ได้มาง่าย ๆนะคะ แต่การจะดูแลรักษาให้ความงดงามนั้นยังอยู่คงทนถาวรยิ่งยากกว่าค่ะ แต่ชุมชนแห่งนี้ทำได้ค่ะ พวกเขาทำได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับผู้ที่คลุกคลีกับการพัฒนาคลองแม่ข่ามาตั้งแต่ต้นนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวสันต์จอมภักดีนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์นี่ตำแหน่งอะไรนะคะ
ปัจจุบันที่เกี่ยวกับคลองแม่ข่านะผมเป็น
ค่ะ
กรรมการนะในคณะกรรมการ
อืม
และคณะทำงาน
อืม
พัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าของจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน
ค่ะ
และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็มีนายกเทศมนตรีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกท่านมาเป็นคณะกรรมการร่วมอยู่ด้วยครับ
อ่าฮะ อืม หลายหน่วยงานเลยนะคะ เป็นยังไงคะคลองแม่ข่าวันนี้
ครับถ้าถ้าเราอธิบายก็คงจะไม่เข้าใจนะก็เราก็ใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์นะฮะจากสภาพที่ไม่เป็นแบบนี้สกปรกรกรุงรังนะฮะและกลายเป็นแหล่งที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนของ
อืม ค่ะ อือฮึ
ทุกๆภาคส่วนก็ว่าได้นะฮะที่เราสามารถทำสิ่งที่
อือฮึอือฮึอือฮึ
ไม่สวยงามนะฮะแล้วก็สกปรก ให้กลายมาเป็นพื้นที่ที่
อือฮึ
มีคุณค่านะฮะ
อืมอาจารย์คะก่อนที่จะถึงวันนี้นะคะเอ่อปัญหาในอดีตอะมันเกิดอะไรขึ้นกับคลองแม่ข่าคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับถ้าเราย้อนหลังไปประมาณ สิบปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็ณพื้นที่ตรงนี้ ก็คืออยู่ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายเมือง
อืม
ของตัวเมืองเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่แต่เป็นช่วงท้ายเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นแหล่งสะสมความสกปรก
อื
ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะที่ทิ้งลงน้ำเรื่องคุณภาพน้ำ
ม อา ค่ะ
นะฮะแล้วก็ความรกรุงรังของสถานที่นะสภาพที่การปลูกสร้างอาคารของพี่น้องชาวบ้านก็ลุกลงไปในลำคลองนะครับ
อืม อือ ๆ อืม
ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม
อือฮึ
นะฮะทั้งสภาพของอาคารบ้านเรือน
อืม
คุณภาพชีวิตของประชาชนและที่สำคัญก็คือคุณภาพของคลองแม่ข่านะฮะ
อืม
คุณภาพในเรื่องของคุณภาพน้ำในเรื่องของคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมก็เสื่อมโทรมหมดเลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือ คือมัน มันถูกทิ้งร้าง ไม่ได้ใช้งานเลยเหรอคะตอนนั้น?
ก็ถูกแม่ข่าถูกลืม
อา
นะฮะว่าเป็นสายน้ำที่มีคุณค่า
ค่ะ
ที่เป็นสายน้ำที่เป็นชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่
อืม
นะฮะแม่ข่าก็ถูกทีตหรือว่าถูกกระทำให้เป็นเสมือนเป็นร่องหรือว่าเป็นรางระบายน้ำทิ้งน้ำเสียน้ำเน่า
อืม ๆ ๆค่ะ ค่ะ
เป็นที่ทิ้งขยะมูลฝอย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนที่ประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยก็มาสร้างบ้านอยู่ในลำคลอง
อื
นะฮะ
ม ก็เลยกลายเหมือนเป็น เหมือนเป็น ส อ่า ชุมชนแออัด
ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นชุมชนแออัดเป็นชุมชนด้อยโอกาสนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งเสื่อมโทรมของเมืองนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะมาอยู่มาเห็น
อือฮึ
คนที่มีบ้านอยู่ริมคลองก็ถ้ามีฐานะหน่อยก็จะทำทำรั้วทำกำแพงกั้น
อืม
ไม่ให้เห็นคลองคลองกลายเป็นทัศนอุจจาระของของเมืองนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะๆ แล้ว แล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมเราถึงได้มองเห็นตรง ตรง ห มองเห็นปัญหาตรงนั้น แล้ว แล้วเข้ามาแก้ไขอะ มัน จุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะ?
จุดเริ่มต้นก็มาจากสำนึกของพี่น้องชุมชนที่นี่เอง
อ๋อ
นะฮะชาวบ้านผู้นำ
อืม
ก็มีความตระหนักว่าเราอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเราจะต้องมาลุกขึ้นมาช่วยตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะมองไปทางหน่วยงานของทางราชการเขาก็ไม่ได้เข้ามามีบทบาท
อา
อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นชาวบ้านเองก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองชาวบ้านก็มาเอาขยะออกเอาวัชพืชต่างๆออก
ค่ะ ค่ะ
นะเอาพวกนี้ก่อนแต่คุณภาพน้ำยังไม่ได้แก้ปัญหาแต่เอาพวกสิ่งที่มันเห็นนะฮะเป็นปัญหาเนี่ยเอาออกกันก่อน
อ๋อ อ๋อ อา อา
เคลียร์ให้คิดว่าถ้าเอาออกไปน้ำก็จะไหลดีขึ้นจะสะอาดขึ้นอย่างเงี้ยพอเอาขึ้นไปไม่นานไม่ถึงชั่วโมงมันก็มาใหม่อีก
อา อ๋อ
<laughs> อันนี้คือปัญหาชาวบ้านก็ไม่ท้อแท้นะ
อา ๆ ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยนะซึ่งเป็นภายนอกแล้วก็มามีมาสัมผัส
อือฮึ
ก็เกิดความรู้สึกอยากจะเข้ามาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันครับ
อืม ค่ะ
สมัยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วก็ได้ใจอยู่ เพราะน้ำมันใส มันอาบได้อย่างใดหลังจากนั้นแหม ประมาณสักสามปีที่ผ่านมา มันก็เป็นน้ำที่มันถูก ทิ้งไปอ่ะ มันไม่ได้ดูแลมันไม่ได้อย่างเลย มันก็เป็นน้ำเน่าน้ำเสียน้ำเหม็นอยู่ในชุมชนค่ะ มันเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวัน ตื่นมาจ้ามาก็อยู่กับมันจะต้องดูแลแล้วก็ต้องช่วยกันปรับปรุง เพราะว่าถึงวันนี้น้ำมันก็คือหนึ่งในน้ำสายหลักของเมืองเชียงใหม่เนาะ
อ่าและการร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยค่ะ วิธีการดำเนินงานของเราเนี่ยมันมันมันทำยังไงบ้างคะเริ่มต้นจากอะไรไปแล้วไปถูกขั้นตอนยังไงคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการก็คือมีคน เห็นใจ
อา
และมีคนบอกว่ามาช่วยด้วยกันนะ
อา
นะฮะแล้วก็เราก็จะมาช่วยกันนะนะครับชาวบ้านเขาก็มีพลังอยู่แล้ว
อืม
นะมีจิตอาสาอยู่แล้วพอเราเอาปัจจัยภายนอกเข้ามาสนับสนุนเราก็เอานักศึกษามาก่อนเลย
อา
อ่านะผมก็เลยคิดว่านักศึกษาเนี่ยเป็นกลุ่มพลังที่สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วก็เอานักศึกษาเข้ามาช่วยจากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยนะฮะมาลงพื้นที่มาช่วย
อือฮึ
แล้วเราก็ใช้ความรู้ทางวิชาการที่มองไกลกว่าพื้นที่
ค่ะ
นะฮะเขาแก้ปัญหาตรงนี้แต่ขยะมันลอยมาจากต้นน้ำ
อืม
นะฮะเราก็บอกว่าเราจะต้องขึ้นพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ตรงเนี้ยที่เดือดร้อนอยู่ตรงเนี้ยจะต้องขึ้นไปช่วยตั้งแต่ต้นทางเลย
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นการให้ความรู้ นะฮะ
อ๋อ
อันนี้นี่คือจุดที่ทำให้เรา เราปัญหาอยู่ตรงนี้แต่สาเหตุอยู่ตรงตั้งแต่ต้นทาง
อืม อืมๆ
ชาวบ้านก็เลยพากันขึ้นไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางก็ ก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากนี่ขึ้นไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโล
อืม
นะที่ ถือว่าเป็นเขตเมืองที่มีประชากรหนาแน่น
อา
นะน้ำแม่ข่าส่วนก่อนนั้นก็ยังดีอยู่แต่พอเข้ามาจุดตรงนี้ปุ๊บก็เริ่มเสียนะเราก็พาเข้าไปดูนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็ไปเริ่มกันรณรงค์เริ่มกันแก้ไข
อืม
เราใช้มาตรการทางศาสนาเช่นทำพิธี ขอขมาแม่น้ำ
อืม
นะฮะทำพิธีสืบชะตาแม่น้ำนะครับ
อืม
เสร็จแล้วในช่วงเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
เช่นลอยกระทง
ค่ะ
นะเราก็ไปจัด กิจกรรมที่ให้ให้มีเข้ามีความตระหนักว่าลอยกระทงก็คือการเคารพแม่น้ำ พระแม่คงคานะ
อืม
นะเราก็ไปลอยกระทงตั้งแต่ต้นน้ำมาเลยนะครับแล้วก็
อา
ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจถึงความสำคัญของคุณค่าของสายน้ำ
ค่ะ
จุดสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องทำกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
นะฮะวันแม่อย่างเงี้ยตัวอย่างนะวันเข้าพรรษาวันลอยกระทงวันปีใหม่วันสงกรานต์เราก็จัดกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
กำลังที่สำคัญก็มาจากนักเรียนเยาวชนเพราะว่าเขาอยู่อยู่เป็นกลุ่มใหญ่เนาะ
อืม ค่ะ
มันเราอาจจะจัดกิจกรรมวันเสาร์นี้นะ
อืม
อ่าก็จะมี วิทยาลัยนี้
อือฮึ
ชั้นเรียนนี้สมัครมาทำกิจกรรมกับเรา
อา
อ่ามันเราก็มีกิจกรรมทุกสัปดาห์เลย
อืม
โรงเรียนนี้มาโรงเรียนนั้นมาเราก็เชิญชวนเข้ามาทำกิจกรรมเพราะเยาวชนเขาก็มาแล้วเขาก็มามีส่วนร่วมนะปลูกต้นไม้แล้วก็แล้วก็เขาก็ตามมาดูว่าต้นไม้ที่เขาปลูกเป็นอย่างไรนะ
อืมอืม
มันก็เกิดกระแสต่อเนื่อง
อา
นะชาวบ้านเนี่ยพอมีเยาวชนนักศึกษามาทำต่อเนื่องเขาก็ตื่นตัว
อา
อ่าเห็นไหมมันก็เสริมหนุนช่วยกันนะครับ
อืมๆ ๆ
ใต้ตะกอนนี้เป็น แหล่งที่รับขยะ รับขยะเลย แล้วก็สกปรกมาก เวลาหน้าน้ำแล้งก็น้ำเหม็นเน่า เป็นที่รับขยะตรงสะพานเหลืองนี่ก็เป็นฝาย ก่อนนี้เป็นฝายแบ่งน้ำเข้านา แล้วก็น้ำคลอง ตามเส้นทางแล้วก็แบ่งเข้านา เริ่ม พัฒนาจริงๆก็ปีหกสาม เริ่มทำทางเลียบริมคลองแล้วก็ ให้ น้ำเสียลง จากบ้านเรือนลงในท่อน้ำทิ้ง ตลอดตอนนี้ ทำตรงบริเวณนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ก็ผลสำเร็จก็คือกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อะไรคือแรงบันดาลใจให้อาจารย์ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาโดยไม่ย่อท้อเลยคะ
ครับส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากความความรัก ความรักที่เรามีต่อประชาชน
อือฮึ
และความรักที่เรามีต่อ ต่อท้องถิ่นของเรา
อา
นะฮะ เราเห็นชาวบ้านอยู่ กับสภาพน้ำเน่า
อืม
แล้วก็เขาก็อยู่มานานจนกระทั่งเขายอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เห็นแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกสงสารว่ามันทำให้แก้ได้
อืม
นะเราเพราะว่าการที่เรา ได้เรียนหนังสือไปมามากแล้วเราก็มีประสบการณ์
อืม อือฮึ
ในที่ต่างๆ ที่เขาพัฒนาจากสภาพที่ด้อยพัฒนามาสู่การพัฒนาได้ พอเรารู้เราก็มีความรักที่จะทำ
ค่ะ
ในสิ่งที่เราคิดว่าจะมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อ ผู้คนต่อสังคมนะฮะต่อท้องถิ่น
ค่ะ
ของเรานะครับอันนี้เป็นหลักสำคัญแล้วก็พอมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรา มีพลังนะที่จะทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจนะฮะแล้วก็ยินดีที่จะทุ่มเท
อืม
เพราะว่าเรามองเห็นว่ามันทำได้
อือฮึ
เราเชื่อมั่นเราเราทำได้
อือฮึ
แล้วเราเพียงแต่ว่าเราจะต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลาต้องใช้ขันติวิริยะความเพียรที่จะทำเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ แต่อาจารย์เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมคะ เห็น ถึงเห็นปัญหามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับครับเป็นคนเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ อยู่กับบรรยากาศของเมืองล้านนานะฮะอยู่กับพี่น้องประชาชนชาวบ้าน
อือฮึ อือฮึ
นะฮะซึ่งตอนที่เราเป็นเด็ก นะเราเราอยู่กับบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ที่ยังเป็นชนบทที่ยังไม่มีประชากรหนาแน่น
อือฮึ อือฮึ
อยู่กับธรรมชาตินะฮะปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไม่เกิด
อือฮึ
แล้วเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะพอเมืองเราโตขึ้นนะฮะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เราก็ อยากที่จะมีส่วนในการที่จะเข้าไปแก้ไขนะครับ
อาจารย์อาจารย์มั่นใจใช่ไหมคะว่ามันแก้ได้ ตอนนั้น
มีความมั่นใจอย่างยิ่งเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนที่เราเชื่อมันต้องทำได้ นะฮะ แล้วเราแต่เราต้องบอกต้องใช้เวลามากน้อยเราบอกไม่ได้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
อือฮึ
แต่เป็นปณิธาน
อือฮึ อือฮึ
เป็นความตั้งใจเป็นความมุ่งมั่นว่าจะจะต้องทำได้
อืม
นะฮะ
ค่ะแล้วปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยมันมีไหมคะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่การมีส่วนร่วมความความเข้าใจ
อา
ของสังคมของประชาชน
ค่ะ
นะครับเนี่ยต้องใช้เวลา นะฮะบางคนบางคนอยู่ก็ทำทำการเปลี่ยนพฤติกรรมนะต้องใช้เวลา
อืม อืม อือฮึ
แล้วเราต้องใจเย็นพอ
อือฮึ
นะฮะผมใช้คำว่ากัดไม่ปล่อยนะฮะตั้งแต่ปี
อา
สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนกระถึงปัจจุบันนี้
สิบแปดป
สิบแปดปีเราทำงานต่อเนื่องไม่หยุด
ี อือฮึ
นะครับ แล้วก็สร้างกระแส การมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นกับทุกภาคส่วน
อือฮึ
แล้วเราไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่ตรงนี้
อือฮึ
เราบอกว่าเราไม่ได้ทำ เฉพาะพื้นที่นี้นะ
อือฮึ
นะฮะตลอดสายน้ำแม่ข่านะจะต้องได้รับการฟื้นฟู
อืม
นะฮะให้อยู่ในสภาพที่ทุกคนมีความสุขมีความภาคภูมิใจ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะน้ำแม่ข่านะ
อือฮึ
ที่เรามาช่วยกันทำน้ำแม่ข่าตอนนี้ก่อนเพื่อ เพื่อที่จะนำร่องเพื่อจะเป็นต้นแบบ
อือฮึ
แล้วเราจะขยายไปช่วยแม่น้ำลำคลองลำห้วยลำธาร
อือฮึ
ทุกแห่งต่อไป
อาจารย์คิดว่าเราประสบความสำเร็จแค่ไหนแล้ว
เราถือว่าเราสามารถประสบความสำเร็จในการทำพื้นที่ต้นแบบ
อืม
นะเป็นพื้นที่ตัวอย่าง
ค่ะ
นะเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างบริเวณนี้มีความยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ
อา
แต่แม่ข่ายาวทั้งหมด สามสิบกิโลเมตร
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้จะเป็นโมเดลหนึ่ง
อา
ว่าอ่าถ้าเราทำเห็นว่าทำได้จริง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็นำไปสู่การขยายผล
อือฮึ
นะฮะและการขยายผลก็จะไม่เหมือนกันนะฮะบริบทพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อาค่ะ
อันนี้เป็นเขตชุมชนหนาแน่นอยู่ในเขตเมือง
ค่ะ
ทำแบบนี้ นะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ริม
อือฮึ
แม่น้ำ
อือฮึ
นะก็มีกิจกรรมอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเราขึ้นเป็นพื้นที่เหนือเหนือจริงๆต้นน้ำจริงๆในเขตอำเภอแม่ริมมันมีกึ่งชนบทนะฮะเราก็ต้องสร้างอีกโมเดลหนึ่งขึ้นมาสิ่งที่เราสามารถชี้ให้เขาเห็นก็คือกายภาพ
อืม อือฮึ อือฮึ
ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะทางกายภาพแล้วก็มิติในเรื่องของ ระบบนิเวศธรรมชาตินะฮะอยากจะเห็นว่าที่เนี้ยเราออกแบบโดยใช้คอนเซปต์ใหม่
อือฮึ อืม
ก็คือว่า เราเป็นแบบวิศวกรรมที่ไม่แข็งกระด้าง
อืม
แทนที่จะเป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นกำแพงคอนกรีตแข็งนะฮะ
อือฮึ
กลายเป็นเราออกแบบใหม่
ค่ะ
นะโดยใช้วัสดุที่เอื้อต่อมีดินใส่เข้าไปได้และสามารถปลูกต้นไม้
อืม
ดูได้
อืออือ
อันนี้คือทางกายภาพแล้วก็ใน ในทิศทางที่ นำมาซึ่งการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อันนี้คือมิตินะครับและในมิติด้าน สังคมก็จะเห็นว่าจากที่เนี่ยเป็นชุมชน คนได้โอกาส
ค่ะ
ไม่มีรายได้นะครับต้องไปหา รายได้จากที่อื่นไปขายของไปรับจ้างนะหรือเอาของที่ขึ้นจากเนี่ยไปขายที่อื่นเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้นเอง
อืม
ดีขึ้นอย่างยิ่งเลยนะมีฐานะจากคนยากยากจนกลายเป็นคนมีฐานะดีขึ้นเพราะฉะนั้นมิติด้านเศรษฐกิจก็
อืม
มีมาสู่ชุมชนเองนะฮะ
อา อะฮะ
ก็ เปิดร้านขายของทั่วไปได้ แล้วก็คนที่เคยออกไปข้างนอก ไปเช่าที่ขายของ ในบาซ่าก็ไม่ต้องไป ก็เปิด หลังบ้านตัวเอง จากหลังบ้านก็เป็นหน้าบ้านขายของ
เพราะว่าหลังจากคลองที่มันสวยแล้วอะค่ะ มันก็มีข้อดีเยอะพอสมควร ยกตัวอย่างก็คือ เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเชียงใหม่ แล้วก็คนในชุมชนก็ได้มีรายได้เพิ่มจากการเปิดร้านขายของหลังบ้านของตัวเองเงี้ยค่ะ อย่างเราก็คือได้เปิดหลังบ้าน คุณตาคุณยายก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างเราก็มีร้านกาแฟก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคน ดีใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าสถานที่ท่องเที่ยวจะมีคนสนใจแล้วก็มีคนมาเที่ยวเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
มิติด้านสิ่งแวดล้อมก็ชัดเจนดีขึ้นนะจากคุณภาพน้ำที่
ค่ะ
แย่มากก็กลายเป็นคุณภาพน้ำดีขึ้น
อือฮึ
ยังไม่ถึงจุดที่เราต้องการนะครับแต่เราถือว่าดีขึ้นกว่าที่มันเคยเป็นมา
อา อือฮึ
ที่ชาวบ้านเคยบอกว่ามันแก้ไม่ได้ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะฮะจากที่ปิดหันหน้าหนีจากคลองเขาก็มานั่งริมคลองได้ละ
อือฮึ ค่ะ อา
อันนี้คือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
อะฮะ
น้ำก็ดี นะครับ หน้าน้ำก็ มันไม่ค่อยจะท่วมแล้ว ตอนนี้ก็ มันระบายได้ดี ตอนนี้นี่มันก็ เรื่องน้ำก็ตัดปัญหาไปเลย
เรื่องกลิ่นนะคะ เรื่องกลิ่นดีขึ้นมากเลยค่ะ เรื่องกลิ่น เรื่องสี เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง คือสุขภาพร่างกายของเราก็จะดีขึ้น สุขภาพจิตเมื่อก่อนก็คือ อู้เจอน้ำเน่าอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความสุขขึ้นแบบเออ เหมือนเราได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น ทุกคนก็คือดูแลรับผิดชอบหน้าหน้าหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน เรื่องต้นไม้ก็จะเป็นเทศบาลเป็นคนดูแลจัดการอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้ความร่วมมือเขาเรื่องความสะอาดเก็บรักษาหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน อย่างนี้มากกว่าค่ะ
และต่อไปก็จะต้องมีมิติด้านความโปร่งใส
อะฮะ
ความเป็นธรรมธรรมาภิบาลก็จะตามมาครับ
อา ค่ะ สำหรับอาจารย์แล้วนะคะ อาจารย์คิดว่าอะไรคือปัจจัยของความสำเร็จในการพัฒนาคลองแม่ข่าคะ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดหนีไม่พ้นการมีส่วนร่วมครับ
ค่ะ
นะฮะ คือจริงอยากจะยกศาสตร์พระราชานะครับที่บอกว่าในการทำกิจการใดๆทั้งนั้นนะเราต้องมีเริ่มต้นต้องมีข้อมูลก่อน
ค่ะ
ข้อมูลที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วเราต้อง ไม่และมีทางเลือกหลายๆทาง
อือฮึ
นะไม่ติดตำราพูดง่ายๆนะฮะไม่มีติดตำราว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น
อืมค่ะ ค่ะ
มันมีหลายรูปแบบแล้วแต่หน้างานกับชาวบ้านแล้วแต่ท้องที่ท้องพื้นที่ปรับไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และต้องให้มีการระเบิดจากภายใน
อืม
ชาวบ้านระเบิดขึ้นมาช่วยทำงาน
อือฮึ
นะเราเราเราไม่ใช่เป็นคนมาทำแต่เรามากระตุ้นเป็น
อา
catalyst ให้เขาขึ้นมาทำงานนะฮะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็การมีและการมีส่วนร่วม
ค่ะ
ก็คือซึ่งก็คือ อาศัยความรู้แล้วก็มีศรัทธามีความรักที่จะทำ
อะฮะ อะฮะ
แล้วเราต้องยืนยันว่าเราถึงแม้เราจะทุ่มเทแก้ปัญหาตัวเราเองเต็มที่แต่
อือฮึ
มันจะไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ไปถึงจุดเป้าหมายได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่ตระหนักถึงการมีส่วนร่วม
ค่ะ
เพราะนั้นการมีส่วนร่วมนะรู้รักสามัคคีนะต้องสามัคคีกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันทำงานอันนี้คือหัวใจนะของการนำมาสู่เป้าหมายที่จะเป็นความสำเร็จ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ของทุกๆกิจกรรมทุกโครงการครับ
ค่ะ แล้วสำหรับกลุ่มเครือข่ายอะ ตอนนี้อาจารย์แบบมุ่ง มุ่งไปตรงกลุ่มไหนบ้างคะ เพื่อที่จะมาช่วยเรา
ครับ เราใช้ หลักการอย่างนี้ครับหนึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ริมคลองทั้งหมด นะเรา เราแต่งตั้งเขาให้เป็นคณะกรรมการ
อืม
นะฮะ ภาค หมู่บ้านชุมชน
อะฮะ
เราเราใช้ชื่อว่าคณะกรรมการปฏิบัติการดูแลรักษาคลองแม่ข่า
อือฮึ
ภาคชุมชนและหมู่บ้าน
ค่ะค่ะ
แล้วแทนที่เราจะตั้งเราให้ท่านจังหวัดตั้งเลยให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แต่งตั้ง
ค่ะ
ชาวบ้านเขาภูมิใจเขามีความมั่นใจอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ
อืม อะฮะ
ส่วนที่สองเราก็มีเครือข่ายกับ ภาคส่วนอื่น
อืม
นะฮะเช่นเราก็มีภาคการศึกษา
อือฮึ
นะเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะกลุ่มภาควิชานี้คณะนี้มหาลัยนี้เท่านั้นเราก็ถือว่า มหาวิทยาลัยทุกมหาลัยโรงเรียนทุกโรงเรียน
อืม
นะครับ เชิญเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วม
อืม
และสิ่งที่ทำให้เห็นว่ามีส่วนร่วมร่วมกันอีกก็คือความเข้าใจเรื่องระบบนิเวศธรรมชาติ
อือฮึ
นะ ยกตัวอย่างเราใช้บอกว่าเราอยู่ในลุ่มน้ำแม่ข่าเดียวกันนะ
อือฮึ
เราต้องขยายความว่าลุ่มน้ำหมายถึงอะไร
ค่ะ
ลุ่มน้ำหมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราเราไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำสายนี้
ค่ะ
อย่างอย่างแม่ข่าเนี่ยแต่คนอยู่ที่อื่นเนี่ยอยู่ไกลจนถึงดอยสุเทพ ชุมชนที่อยู่ติดดอยสุเทพนะถามว่าน้ำ ที่ไหลผ่านหมู่บ้านเข้ามาเนี่ยมาลงไหนก็ลงแม่ข่า อ่าแล้วก็อาศัย
อืม
ความอยู่ในลุ่มน้ำแม่ข่าเดียวกันเข้ามาร่วมกัน
อา ค่ะ
เป็นเครือข่ายละ
ค่ะ
นะฮะ แม้แต่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่อยู่อำเภอแม่ริมต้นน้ำจริงๆเลยนะเช่นตำบลแม่สาตำบลดอนแก้วนะ
ค่ะ
ก็ถือว่า อยู่ในลุ่มน้ำแม่ข่า
ค่ะ
กับที่นี่ด้วย
ค่ะ
เพราะแทนที่เราจะตั้งเฉพาะ คณะทำงานหรือว่าองค์กรหน่วยงานที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็รวมถึงอำเภอแม่ริมด้วยนะครับแล้วก็ท้ายน้ำแม่ข่าจริงๆอำเภอหางดง ก็มีบทบาทด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าพูดถึง เทศบาลมีแค่สี่เทศบาลที่อยู่ที่แม่ข่าไหลผ่านแล้วก็มีปัญหา
อืม อืม
น้ำเสียหรือเรื่องสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
แต่เทศบาลอีก รวมแล้วเป็นแปดเก้าเทศบาลเนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่ติดคลองแม่ข่าแต่เราก็อธิบายว่าน้ำของคุณไหลลงแม่ข่าเพราะนั้นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจะต้องเริ่มที่ของเทศบาลของท่านด้วย
อืม อา
นะเราก็เชิญมาประชุมตั้งเป็นคณะทำงานเลย
อืม
นะแล้วพอมีกิจกรรมต่างๆเราก็เชิญมาร่วมกัน
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ประเพณีอย่างทางเหนือมีประเพณีที่เราเรียกว่าฮอมปอย
อืม
อ่าอันนี้เป็นเป็นศัพท์ที่เราใช้กับแม่ข่าเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นที่ใช้กันทั่วไป
ฮอมปอยคืออะไรคะ?
นะฮอมปอยก็คือมีส่วนร่วม
อา
อ่าฮอมบุญ
อา
เหมือนกับเราจะไปทำบุญเนี่ยอย่างวัดที่จะทำบุญนะฮะเขาก็ประกาศบอกบุญแล้วก็ให้เอามาฮอมปอยกัน
อืม
แล้วจัดปอยคือปอยก็หมายถึงจัดอีเวนต์มีงานใหญ่ๆแล้วก็ทุกคนเชิญมาร่วมทำบุญด้วยกัน
ค่ะ อา อ๋อ
พอฮอมปอยปุ๊บเนี่ยเขาเข้าใจทันทีว่าเราทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
อื้อฮือ แสดงว่าเนี่ยแหละค่ะ อีกไม่นานก็จะเกิดความยั่งยืนได้ว่า ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือและเข้าใจ ทุกภาคส่วนต้องให้ความร่วมมือกัน และมันจะต้องยั่งยืนแน่นอน ถูกไหมคะ
ครับ
อือฮึ
กระบวนการที่สำคัญอีกก็คือมันมันจะต้องมีการพัฒนาการนะครับ
อะฮะ
พอเราทำมาถึงระดับหนึ่งมันก็จะมีมีปรากฏการณ์มีเหตุการณ์มีปัญหามันมันก็ต้อง
อา ๆๆขึ้นไปอีกเรื่อยๆอา
ไม่หยุดครับ นะมันต้องมีการมีการมีการประเมินผลมีการพัฒนากระบวนการไปต่อเนื่อง
อืม อะฮะ
มันจะมีมีตัวแปรใหม่ๆเข้ามาตลอด
อา ๆใช่ค่ะ
นะพอมีคนมาเยอะขึ้นมันจะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเราจะจัดการน้ำเสียอย่างไร
อา อา
นะจัดการขยะจากนักท่องเที่ยวอย่างไรตัวอย่างนะฮะ
อืม ค่ะ
เราจะมีการทำอย่างไรที่จะทำให้เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวนะฮะตัวอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปไปไปสร้างการพัฒนาของของ
อืม อือฮึ
ชาวบ้านที่ให้มีศิลปะในการที่จะทำให้แขกอาคันตุกะที่มาเยี่ยมมาเยือนเราเนี้ยมีความประทับใจนะมันก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
อืม อืม ค่ะ กว่าจะเป็นคลองแม่ข่าในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ ต้อง โอ้โฮ ปัญหาก็เยอะ แล้วใช้เวลายาวนานมาก ใช่ไหมคะอาจารย์ ในการแก้ปัญหาเป็น สิบ ปี กว่าจะได้คลองแม่ข่าที่แบบเริ่มมีความสวยงามขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ ไม่จบแค่นี้ ใช่ไหมคะอาจารย์ ยังต้องมีอีกใหม่ ๆ ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะได้แบบ โอ้โฮ ให้มันเป็นสถานที่ที่แบบว้าวจริง ๆ ยิ่งกว่านี้ อย่างว่านะคะ แต่ละ แต่ละ พอแต่ละปีที่ผ่านไปมันก็จะเจอปัญหาต่าง ๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ต้นแบบนะคะ ที่สามารถทำให้ที่อื่น ๆ ที่ประสบปัญหาเดียวกันเนี่ย สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ว่า เออ วิธีการแก้ปัญหาของคลองแม่ข่าเนี่ย เราทำอย่างไรบ้าง แล้วก็จะต้องแบบมีขั้นตอนอย่างไร ถึงจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะ ที่มาให้พวกเราได้เรียนรู้ถึงการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่านะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคุณภาพชีวิตมันก็ดีขึ้นแถมเยอะหนึ่งและอย่างหนึ่งมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ทุกคนอยากจะมาเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นคลองแต่ก่อนมันเป็นคลองที่มันเสียหมดเลยแต่ประเดี๋ยวมันฟื้นชีวิตแล้วก็อย่างหนึ่งมันทำให้คนในชุมชนได้ตระหนัก ว่าควรจะดูแลมันต่อไป หนึ่งคือดูแลเรื่องขยะ สองการเทน้ำทิ้งสามดูแลตั้งแต่น้ำออก ปล่อยลงดูแลมันอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยดูแลมันเลยเราละเลยมันแต่ประเดี๋ยวเนี่ยมันคือชีวิตของเราแล้วและอย่างหนึ่งมันคือหนึ่งในหัวใจเราแล้วอะถ้าเรามาดูแลวันนี้แล้วใครจะมาดูแลทั้งที่เราอยู่นี่เกิดนี่ใหญ่นี่และอย่างหนึ่งอืมพ่อแม่ได้สร้างจิตสำนึกเข้ามาแล้วว่าน้ำน้ำเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงคนที่อยู่ในนี้และอย่างหนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ ถ้าทุกคนมามาคลองแม่ข่ามาอย่างชุมชนกำแพงงามชุมชนหัวฝายมันเลยเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนไปเลยและชุมชนก็เลยเนี่ยจะได้บ่ฮื้อละเลย คือ สร้างสิ่งแวดล้อมก็คือสร้างตั้งแต่คนไปเลยสิ่งแวดล้อมจะดีก็อยู่ที่คน คนเราควรแต่เนี่ยจะได้ให้สิ่งแวดล้อมที่มันเดินได้แต่ได้และสามารถ ก่อเกิดให้มันมีผลประโยชน์ในชุมชนนะฮะ
การทุ่มเทของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูคลองแม่ข่าใช้เวลาอย่างยาวนานค่ะ แต่ในที่สุดก็ส่งผลอย่างเป็นรูปธรรม คลองแม่ข่าถูกฟื้นคืนชีวิต และนี่คือความสำเร็จที่น่าชื่นใจของชุมชนคลองแม่ข่าค่ะ วันนี้ดิฉันและรายการชุมชนชื่นใจต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ